เนี่ยครับเพราะว่าร้านผมได้ใส่ยาง ใส่ยางแปลกๆแปลกยังไงอะลองใส่ แค่ใส่ยางในเข้าไปก่อนเนี่ยครับเนี่ย อันนี้เป็นยาง สองเจ็ดห้าสิบแปดนะครับเนี่ย ใส่ยางใน ร้านผมจะใส่ยางในเข้าไปในยางนอกก่อนครับแล้วค่อย จะงัดเข้าในขอบล้อ ทำไมถึงใส่อย่างเงี้ยเหรอ ความเคยชินมั้งครับ แต่ก่อนนี่ผม ใส่เลย แต่ก่อนนี่ผมใส่ยางในวิบากครับขอบสิบแปด โหยางนอกนี่แข็งมาก จะไปทาง ทางยางนอกแล้วยางในสวมเนี่ยไม่ได้นะครับต้องถอดออกมาอย่างนี้ก่อน แล้วเอายางในใส่เข้าไปในยางนอกแล้วถึงจะงัดเข้าครับ ก็เลยใช้วิธีนี้มาตลอดเนี่ย ใครมาทำก็จะให้ทำวิธีนี้นะครับคือ อย่างน้อยยางในก็ไม่พับอ่ะ ใส่ท่านี้นะครับ คือเราเรียงจัดเรียงให้มันดีก่อน เนี่ยเข้าแล้วครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย ก็ไล่เนี่ยไม่มีต้องสอดยางในเข้าทีหลังเนี่ยก็เข้าโป๊ะปะ เนี่ยประมาณนี้ครับ อืม แชร์ไว้เป็นประสบการณ์ดีๆครับเผื่อช่างคนไหนอยากจะทำตาม ผมว่ามันง่ายนะ ถ้าเจอยางนอกแข็งๆเนี่ยวิธีนี้ใช้ได้ครับ